สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ คลิปนี้มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 6 นะครับเดือนสิงหาคม 2567 นะครับพี่ๆ ก็ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับเนาะก็ผมพูดไว้ตั้งแต่วันศุกร์หรือวันเสาร์นะว่าถ้าเกิดแนวทางไม่เข้า 2 ใน 3 นะครับพี่ๆเนาะก็จะหยุดลงในช่องทาง YouTube นะครับแต่บังเอิญนะครับเนาะสายรูดเราก็รู้สึกว่าจะมา 2 วันแล้วนะครับมา 2 วันติดแล้วนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมท่านใดที่ติดตามสายรูดเนาะส่วนสายเจาะนั้นก็ยังไม่มานะครับเนาะแต่ท่านใดที่จับตัวเด่นเนี่ยก็ถือว่าได้เฮนะครับวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้วันที่ 5เนาะวันที่ 5 นะครับ ผมให้ 2 กับ 8 นะครับผลที่ออก 2 8 2 7 9 นะครับเนาะใคร เอาตัวเด่นประกบคู่เนาะ2กับ 8 หรือว่าเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 8 2 นะครับ ก็ถือว่าได้เฮกันนะครับมาตัวเด่นนะครับผม ส่วนในลาวสตาร์ VIP ให้ 8 กับ 4 นะครับ ผลที่ออก 00931 นะครับในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆในรอบนี้หลุดไปเนาะสรุปแล้ว นะครับก็คือหวยลาวสตาร์เนาะผมก็ยังจะลงต่อไปนะครับพี่ๆเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับแนวทาง วันที่ 6 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับเนาะน้องแอดก็ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับว่าแนวทางตัวเลขทุกๆแนวทางนะครับน้องแอดทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับนะครับ แนวทาง วันอังคารที่ 6 เนาะ หวยลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข 1 เลข 7 สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 7 12 18 19 72 78 78 นะครับแล้วก็ 70 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 1 7 8 นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ลาวสตาร์ VIP ผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 8 รูดไปที่เลข 4 40 41 49 84 นะครับ 83 89 3 ตัวให้ไปที่ 841 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับก็ขอให้ นะครับแนวทางที่ให้ไปเนาะเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ให้การติดตามเนาะรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ